โอเค สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> ห่างห่างหายจากการอัดคลิปวิดีโอมาก็นานเนาะ เป็นปีเหมือนกัน ตอนนี้ก็ เริ่มตีแปลงผักค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ ค่อนข้างทำผักยากค่ะ เพราะว่ามันเป็นช่วงฤดูฝนเนาะ บางทีเราตีดินได้แต่ก็ ปลูกก็ยากอยู่เหมือนกันค่ะ เพราะว่าฝนตกชุกหนักมากค่ะ ช่วงนี้มันหยุดไป ได้สักสองสามวันแล้วค่ะ ดินก็ ตีได้ แต่ก็ประมาณนี้อะค่ะ ดิน พอได้ค่ะ อืม แต่ก็ดูข่าว เอ่อ กรมอุตุก็บอกว่าฝน ฝนจะมาอีกระลอกนึงอะค่ะ ไม่รู้ว่ารอบนี้ปลูกแล้วจะ จะได้ผลผลิตไหม เพราะว่า รอบที่แล้ว <laughs> อันนี้ อันนี้เป็นหอมแดงนะคะ คือฝนมันหนักอะค่ะ ฝนหนักมาก ติดปลายไปแล้ว <laughs> ไม่ ไม่รู้ว่าจะยังไง แต่ แต่ แต่ก็ปล่อย ปล่อย ปล่อยเขาไปก่อน ก็ตามนี้ไปก่อน เผื่อจะโอเคเนาะ หนักมากค่ะ ติดปลายเลย เดี๋ยวจะพาไปดู เอ่อ หอมแบ่ง หอมแบ่งก็ไม่ค่อยโอเคค่ะ รอบนี้ ไม่สวยเลย เพราะว่า มัน ก็ อย่างเงี้ยค่ะ ได้อย่างนี้ อันนี้ยี่ ยี่สิบวันแล้วนะคะเนี่ย ยี่สิบวันแล้ว ก็จะได้หลอด หลอดไม่ใหญ่อะค่ะ ปกติจะ จะ จะโต จะได้แล้วอะค่ะ แต่อันนี้ยัง ยังเล็กอยู่เลย ไม่แน่ใจว่า รุ่นเนี้ย รอบเนี้ย จะออกตลาดได้ไหม จะขายได้ไหมเนี่ย แต่ก็ต้องปล่อยไปก่อนนะคะ แต่ถ้าไม่ดีจริงๆ ขายสดไม่ได้ก็คิดว่าจะเก็บทำพันธุ์ต่อไปอะค่ะ ต้องดูอีกทีนึง ว่าเขาโอเคไหมหัว เพราะว่าประสบการณ์เก็บทำพันธุ์เราก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีประสบการณ์ตรงนี้อะค่ะ ดู ดูไม่เป็นเหมือนกัน ถ้าหอมไม่งามเนี่ยจะ จะเก็บได้ไหมค่ะ ถ้าเพื่อนๆ คนไหนมีประสบการณ์พอแนะนำได้ก็คอมเมนต์ ได้นะคะ <laughs> ช่วยแชร์ความรู้ ได้ค่ะ โอเค ช่วงนี้ก็ไม่ได้ค่อยออกตลาดเนาะ ผักก็มีน้อยอย่างว่าแหละ มันปลูกไม่ขึ้น ดูกะเพราค่ะ ออกดอก ออกดอกเต็มนะคะ จะต้องมาเก็บดอก แก่ละ บางอันก็นี่ ก็ ประมาณนี้ ก็สวยดีกะเพรา แต่ถ้าออกดอกแล้วเขาจะแก่ค่ะ เรา เราต้อง จริงๆเรา เราต้อง เด็ดทิ้งอะค่ะ แบบเนี้ย เพราะว่าถ้าเขาแก่เราจะทำให้เขา เขาโทรมเนาะ ค่ะ ประมาณนี้ อันนี้ก็โดยรวมค่ะที่สวนตอนนี้ผักก็ ยังยังไม่มีอะไรมาก อืม เพราะว่ามัน ปลูกไม่ได้ขนาดเพาะใส่ถาดแล้วก็มาปลูกก็จะมีเขาเรียกอะไรอะ จิ้งหรีดอะค่ะ มากัดกิน ก็เสียหายไปเยอะอะค่ะ อันนี้คือปลูกจากถาดเนาะ เพิ่งลงดินไปได้ประมาณ สองสาม วันเนาะ ก็ก็ต้นเหมือนกันแกนเหมือนกันค่ะ ไม่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะว่าที่สวนเราค่อนข้างเน้นปลูกอินทรีย์อะค่ะ <laughs> ก็จะมี เขาเรียกอะไรอะหมัดดินนะคะ มาเจาะ อย่างเช่นอันเนี้ยเออ อันเนี้ย รูรูพุนหมดแล้วค่ะ แต่ถ้าเจาะเยอะๆก็ทำให้เขาแกนได้นะคะ เพราะว่าเขาไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้อะค่ะ มันมันมันสังเคราะห์แสงได้แบบไม่เต็มที่ค่ะ อืม วันนี้ก็ว่าจะตีดิน ตากแดดไว้เนาะ ก็หวังว่าฝนไม่ตก เดี๋ยวถ้าคลิปหน้า คลิปหน้าเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูกัน ว่าจะปลูกหอมอะค่ะ เนาะ ว่าจะปลูกหอมแบ่ง สั่งพันธุ์มาแล้วล่ะ ช่วงนี้พันธุ์ของตัวเองก็หมดเหมือนกัน ก็ต้องสั่งเป็นพันธุ์ลับแลค่ะ สั่งมาจากอุตรดิตถ์ โอเคค่ะ เพื่อนๆ คลิปนี้เอาสั้นๆ แค่นี้ก่อนเนาะ ไม่ยาว เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะเจอกันอีกที สวัสดีค่ะ